เรื่องจริงของ William Wallace ผู้นำสกอตแลนด์ ชื่อของวิลเลียมแพร่กระจายไปทั่วโลกด้วยผลจากความนิยมในภาพยนตร์เรื่อง Braveheart ซึ่งได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีจากเวทีออสการ์เมื่อปี 1995 ในข้อเท็จจริงแล้ว วอลเลซคือผู้นำกบฏแห่งสกอตแลนด์ ซึ่งต่อต้านพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 1 แห่งอังกฤษ และมีชื่อเสียงจากวีรกรรมนำกองกำลังฝ่ายต่อต้าน มีชัยเหนือกองทัพอังกฤษที่สะพานสเตอร์ลิน อีกทั้งยังถูกจดจำในฐานะผู้มีใจรักชาติ และเป็นฮีโร่ของชาวสกอต William Wallace เกิดในครอบครัวที่พอมีฐานะเมื่อปี 1270 โดยคาดว่าเกิดที่บริเวณใกล้กับเมืองเพสลีในสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นบุตรชายคนที่สองของเซอร์มัลคอม วอลเลซสมาชิกในครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของที่ดินรายย่อยภายใต้ร่มเงาแบบระบอบศักดินาของเจมส์ สตาร์เวิร์ดที่ 5 ซึ่งรั้งตำแหน่งที่เรียกกันว่าไฮสตาร์วอร์ดแห่งสกอตแลนด์ ในปี 1296 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 1 แห่งจักรวรรดิอังกฤษ ทรงใช้โอกาสในการประกาศตนเป็นผู้ปกครอง ขณะที่สกอตแลนด์ยังมีปัญหาเรื่องผู้สืบทอดตำแหน่งกษัตริย์ จนเกิดการประท้วงต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษปะทุขึ้นในหลายพื้นที่ เมื่อถึงเดือนพฤษภาคมปี 1297 วอลเลซและกองกำลังได้เข้าโจมตีและเผาเมืองเลอนาร์ด รวมถึงได้สังหารนายอำเภอชาวอังกฤษที่ประจำอยู่ที่นั่นด้วย ชาวสกอตเริ่มเข้าร่วมกองกำลังของวอลเลซมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้การต่อต้านค่อยๆยกระดับกลายเป็นการก่อกบฏ ต่อมากองกำลังของวอลเลซได้เข้าร่วมกับเซอร์วิลเลียมดักลาส และได้เดินทัพไปยังเมืองสโคน ที่นั่นพวกเขาได้ขับไล่ผู้พิพากษาชาวอังกฤษ และได้โจมตีกองกำลังทหารอังกฤษบริเวณแม่น้ำฟอร์ธและแม่น้ำเท แต่การต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษของชาวสกอตแลนด์ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นเสียทั้งหมด เมื่อสเตวาร์ดโรเบิร์ตเดบรูซและคนอื่นๆ ได้รวบรวมกองกำลังทหารขึ้น แต่ต่อมาต้องถูกบังคับให้ยอมจำนนที่บริเวณเออร์ไวน์ต่อกองทัพอังกฤษในเดือนกรกฎาคม แต่เหตุการณ์นั้นไม่ได้รวมไปถึงวอลเลซเพราะเขายังรอดและยังดำเนินภารกิจในการปลดปล่อยสกอตแลนด์กับกองกำลังของเขา และความสำเร็จของกองทัพอังกฤษจากเหตุการณ์นั้น จึงทำให้กองทัพอังกฤษยังคงมุ่งหน้ากำจัดผู้ต่อต้านในสกอตแลนด์ต่อไป เมื่อกองทัพอังกฤษเคลื่อนพลขึ้นมาทางตอนเหนือ บริเวณเมืองสเตอร์ลิง ชาวสกอตแลนด์อย่างวอลเลซและกองกำลังของเขาซึ่งชำนาญพื้นที่มากกว่า จึงได้สังเกตการอยู่บนปราสาทสเตอร์ลิง และรอตั้งรับอยู่บนบริเวณนั้น ซึ่งนั่นเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะพวกเขาสามารถมองเห็นกองทัพอังกฤษที่จำเป็นต้องเคลื่อนพลข้ามแม่น้ำฟอร์ธมาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามแม้กองทัพอังกฤษจะได้เปรียบด้านกำลังพลที่มากกว่าแต่ด้วยทำภูมิศาสตร์ที่พวกเขาจำเป็นต้องข้ามสะพานสเตอร์ลิงที่คับแคบ โดยกำลังพลของพวกเขาที่ส่วนใหญ่เป็นทหารม้า สามารถข้ามสะพานนี้ไปได้อย่างมากแค่ครั้งละ2คน ความเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์นี้จึงทำให้ฝ่ายกองทัพอังกฤษพยายามเจรจาต่อรองให้กองกำลังของวอลเลซยอมจำนนแต่โดยดี แต่ก็ไม่ได้ผลสำเร็จ อีกทั้งวอลเลซยังได้ตอบกลับทางกองทัพอังกฤษไปในทำนองว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อสร้างสันติ แต่เพื่อการต่อสู้ปกป้องและปลดปล่อยอาณาจักรของพวกเรา จนถึงเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 1297 กองทัพอังกฤษตัดสินใจเคลื่อนพลข้ามสะพานสเตอร์ลิง และเมื่อทหารแนวหน้าของกองทัพอังกฤษข้ามไปอีกฝั่งได้ กองกำลังของวอลเลซก็เข้าปะทะและสังหารทหารอังกฤษโดยทันที จึงทำให้กองทัพอังกฤษเสียเปรียบ เนื่องจากพวกเขาเคลื่อนพลข้ามสะพานมาได้อย่างจำกัด ถึงแม้จะมีกำลังพลที่มากกว่าก็ตาม จึงเป็นเหตุผลให้ทหารอังกฤษจำนวนมากถูกสังหารและพ่ายแพ้ต่อกองกำลังของวอลเลซในที่สุด ภายหลังจากเหตุการณ์นี้ วอลเลซได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน และเป็นผู้พิทักษ์อาณาจักรสกอตแลนด์ ในนามของจอห์นบาลิออร์กษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ แต่ความพ่ายแพ้และความสูญเสียของกองทัพอังกฤษในครั้งนั้นทำให้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดกษัตริย์แห่งอังกฤษมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะและกำจัดกองกำลังของวอลเลซให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันกลยุทธ์ของวอลเลซคือการหลีกเลี่ยงและการเผชิญหน้าให้น้อยที่สุดจนถึงเดือนกรกฎาคมปี 1298 กองทัพอังกฤษและสกอตแลนด์ได้ปะทะกันบริเวณแถบเมืองฟอร์เคิร์ก และในที่สุดชาวสกอตแลนด์ก็ได้พ่ายแพ้ต่อกองทัพของอังกฤษ แต่ถึงกระนั้นวอลเลซก็ยังหนีรอดไปได้และเขาได้เดินทางไปต่างประเทศในเวลาต่อมา มีนักประวัติศาสตร์มักเสนอว่าวอลเลซไม่ควรรบในศึกที่ฟอร์เคิร์ก เดิมทีแล้วกลยุทธ์ของวอลเลซใกล้จะบรรลุผลแล้วด้วยซ้ำ กองทัพอังกฤษที่เดินทัพบีบเข้ามานั้นไม่สามารถค้นหาฝ่ายตรงข้ามและอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ด้วย ในช่วงเดือนกรกฎาคมเชื่อกันว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดจะตัดสินใจถอนทัพแล้วด้วยซ้ำ แต่มาได้ข่าวจากเอิร์ลสองรายของสกอตว่ากองกำลังของสกอตตั้งที่มั่นอยู่ห่างออกไปไม่เกิน 20 ไมล์ณฟอร์เคิร์กในสมรภูมิที่ฟอร์เคิร์กเชื่อกันว่าหากวอลเลซยังรักษากลยุทธ์หลีกเลี่ยงการปะทะแบบเดิม เขาจะอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบ แต่วอลเลซเลือกแบ่งกองกำลังเป็น 4 ส่วนและเข้าทำการรบกับกองทัพอังกฤษ ในช่วงแรกดูมีความหวังแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องแตกไป จากหลักฐานของฝ่ายอังกฤษถึงกับเล่าว่าในการรบครั้งนั้น ฝ่ายสกอตเสียชีวิตกันมากมายเหมือนดอกไม้ร่วงในสวน อย่างไรก็ตามในภายหลังแล้วทั้งโรเบิร์ตบรูซและจอห์นโคมีนได้ยอมรับเงื่อนไขการสงบศึกของกองทัพอังกฤษในเวลาต่อมา แต่ข้อตกลงนั้นไม่ได้รวมไปถึงวอลเลซเพราะสำหรับกองทัพอังกฤษแล้ววอลเลซยังคงถือว่าเป็นบุคคลอันตราย ในปีค.ศ. 1303 หลังจากที่วอลเลซได้เดินทางกลับเข้ามาในประเทศ เขาพยายามดำเนินภารกิจปลดปล่อยชาวสกอตแลนด์อีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เขาถูกรัฐบาลอังกฤษหมายหัว และอังกฤษเสนอเงินจำนวนมากให้กับผู้ที่สามารถฆ่าหรือจับเขาได้ ขณะที่ชะตากรรมของวอลเลซแย่ลง เมื่อเขาถูกประกาศตามกฎหมายของสกอตว่าเป็นบุคคลนอกกฎหมาย ภายหลังจากสกอตยอมจำนนต่ออังกฤษเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1304 จนเมื่อปี 1305 วอลเลซได้ถูกจับกุมบริเวณใกล้กับเมืองกลาสโกว์หลังจากการจับกุม วอลเลซถูกตั้งข้อหากบฏ แต่เขาก็ให้การปฏิเสธโดยกล่าวว่า เขาไม่เคยสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อกษัตริย์อังกฤษ ความตั้งใจในชีวิตของวอลเลซทั้งสองอย่างก็ไม่บรรลุผล ทั้งการสนับสนุนฟื้นฟูสายบานิออลและการขับไล่อังกฤษออกจากประเทศก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดเขาก็ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ปี 1305 เขาถูกแขวนคอและผ่าชิ้นส่วนแยกไปตามที่ต่างๆ ส่วนศีรษะถูกไปเสียบประจานที่ลอนดอนบริดจ์หลังจากการประหารชีวิตประมาณ 23 ปี สกอตแลนด์ก็ได้รับเอกราช ชื่อของ William Wallace ถูกบอกเล่าในนามของวีรบุรุษ และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ของชาวสกอตแลนด์นับตั้งแต่นั้นมา